โอ้ หวานครับพี่น้องครับ
อันนี้บ้านตาอุดจ้ะ
บ้านตาอุดบ่ตำบลหยังครับ
จ้ะ ตำบลตาอุด
อำเภอขุขันธ์
จ้ะ
จังหวัดศรีสะเกษ
จ้ะ
บักโม่นี่โทษนะครับสวนนี่มาแต่ทางใดครับสวนแถวๆเฮานี่บ่
จ้ะ
แถวอำเภอขุขันธ์นี่บ่ครับ
ไปปลูกอยู่ภูสิงห์จ้ะ
อ๋อเขาปลูกหลายๆนี่อยู่ภูสิงห์
จ้ะ
แล้วก็เอามาขายอยู่นี่แม่นบ่ครับโอ้สุดยอดเลยเดี๋ยวผมสิขอยางเบิ่งก่อนเด้อเดี๋ยวสิมาลองซีมนำเด้อครับเด้อเดี๋ยวสิยางเบิ่งก่อนนะบ้านตาอุดตำบลตาอุดอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษเนาะอ้าวเดี๋ยวคุณผู้ชมมาเบิ่งนี่อ้าวโทษเด้อครับนี่ขายจังไดครับตัวนี้นี่
จ้ะ อันนี้ราคาส่ง7 บาทค่ะ
ราคาส่งจักบาทก็
7 บาทค่ะ
ลูกละ7 บาทบ่
ไม่ค่ะกิโลละ7 บาทราคาส่งก็คือ100 กิโล้
อ๋อกิโลละ 7 บาทบ่โอ ราคาส่ง100 กิโลขึ้นไปโอ้พันยังครับนี่ครับหน่วยยัง
อัพค่ะทำอัพ
พันอัพ
ทำอัพ
ไทม์อัพนะครับโอ้คุณผู้ชมครับ โอ้น่าสนใจแห้งครับ อันนี้สุกเบิดเรียบร้อยแดงเบิดเรียบร้อยบ่ครับเนี่ย
พร้อมขายแล้วค่ะ
ขายเป็นกิโลคันราคาส่งนี่100 โลขึ้นไป
ค่ะ7
100 โลขึ้นไปนี่7 บาท
ถ้าเป็นลูกก็ตามไส้ตามขนาด
อ๋อ ลูกก็ตามไส้เอาลูกน้อยๆจังสี่นี่จังไดนี่หน่วยจักบาทเนี่ยคัน
อันนี้3 ลูก 50 ค่ะ
3 ลูก50 บาทตัวนี้เลยครับนี่ตัวนี้
ค่ะ อันนี้มีหลายไส้4 หน่วยร้อย5 หน่วยร้อย3 หน่วย
อ๋อเอาโอเคครับเดี๋ยวผมสิขอยางไปทั้งปุ่นมึงก่อนเด้อเอาพี่น้องครับมาเบิ่งทั้งพี่กันต่อนะครับพี่น้องโอ้ ทั้งนี้นี่เป็นจังไดบักโม่ขึ้นหน่วยสีแบบจุยรวยจังสี่ครับเนี่ยเอ้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้พันหยังครับนี่หน่วยขึ้นยาวจังสี่
ตาบิโดค่ะ
ตอปิโด
ค่ะ
โอ้ตอปิโดนี่มีแต่หน่วยงามๆใหญ่ๆขายจังไดครับนี่ตอปิโดเนี่ย
ส่งกิโล7 บาท
เหมือนกันกิโลละ7 บาทเหมือน
7-8 บาท
7-8 บาท 100 กิโลขึ้นไปบ่ครับ
ค่ะ ค่ะ
100 กิโลขึ้นไปได้ราคาส่งเอาถ้าปีกนะครับขายปีกนี่ขายจังไดครับเนี่ย
ขายปีก ลูกใหญ่ชำนี่สองลูกละ50สองลูกร้อย
อ๋อ ลูกละ50 บาทบ่ครับ
ค่ะ
อุ้ยนี่ก็ปลูกอยู่แถวภูสิงห์เฮานี่บ่ครับเนี่ย
ค่ะ อยู่แถววัดหลวงปู่สวง
ถ้าแถววัดหลวงปู่สวงเขาปลูกกันบ่ครับ
ค่ะ
บ้านนี่ก็ส่งมาขายอยู่นี่
ค่ะเพิ่นปลูกเองเพิ่นไปเช่าที่ปลูก
โอ้ครับไปเช่าที่ปลูกอยู่พุ่นบ่แม่ค้าก็ปลูกเองบ่เนี่ย
ค่ะ
หรือว่าแม่ค้าขายซื่อๆขายคือ
ไปค้าขายพูดไปค้าปลูก
มีคนปลูกเอามาให้
อ่านเขาปลูกอยู่ห่าน
โอเค พูดคนปลูกโอ้ปลูกเองเลยบ่ครับ
ค่ะ
หน่วยนี่หน่อยกันแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตย่างเลาะๆให้ทั่วๆกันเด้อครับเด้อ
ค่ะ
เอาขอบคุณครับอ้าวมาเบิ่งทั้งพี่น้องอุ้ยจะเป็นสะออนบักโม่พี่น้องไงบ้านตาอุดตำบลตาอุดอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับอุ้ยหน่วยนี่น้อยจังซี่สุกแดงแล้วบ่ครับน้อยจังซี่
แดงละค่ะ
สุกแดงเลยบ่ครับนี่โอ้ยสุดยอดหลายครับพี่น้องครับเบิ่งครับนี่ครับ ผู้ใดอยากมารับไปขายก็มาได้อครับเด้อบ้านตาอุดอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับริมถนนสาย24นี่แหละครับ
สายโชคชัยเดชอุดม
โชคชัยเดชอุดมนี่เลยแยกกันโคกตาลมานิดเดียวนะครับแม่นบ่
ค่ะ
เลยแยกโคกตาลมานิดหนึ่งครับพี่น้องครับมาเบิ่งครับเนี่ย มาย่างมาเบิ่งทั้งผีต่อครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ เป็นแหล่งขายบักแตงโมราคาส่งนะครับ พี่น้องครับ อ้าว สวัสดีครับ อันนั่งเฮ็ดหยังครับนี่
คัดลูกมัน
โอ้ คัดลูกบ่ครับ อันตอนที่เขาเอามาส่งให้เขาบ่ได้คัดเลยบ่ เขาเอามาลงไว้ให้เฮาเลย บาดนี้เฮาก็มาคัดเองว่าไซส์ขนาดไหนขนาดไหนจังซี่บ่ครับ
จ้า
คุณผู้ชม ดงบักแตงโมครับพี่น้องครับ นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าดงแตงโมครับพี่น้องครับ สุดยอดเลยครับ ดงแตงโมของอำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับ สุดยอดมากๆ นะครับ ทางนี้มีแต่หน่วยบักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ โอ้โห สุดยอดครับ อ่ะ พุ้นละครับ ทั้งพุ้นครับ อ่ะ สวัสดีครับ <laughs> มีแต่หน่วยใหญ่ๆ งามๆ เนาะครับเนาะ บักโมเนาะ คุณผู้ชมครับ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ งามๆ เลยครับพี่น้องครับ นะ โอ้โห สุดยอดมากนะครับ อ่ะ นี่แหละครับพี่น้องครับ คือบรรยากาศนะครับของขายบักแตงโมนะครับ อยู่บริเวณของบ้านตาอุดนี่ ริมถนนสาย 24 บ้านตาอุด อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิลองซิมเบิ่งนะครับ พี่น้องว่ารสชาติมันสิแซ่บบ่ สิเป็นจังไดนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวมาลองซิมเบิ่งเนาะ เอาละครับพี่น้องครับ หลังจากที่พาพี่น้องเบิ่งบักแตงโมแล้ว ทีนี้ผมก็สิลองซิมเบิ่งนะครับ ว่าบักแตงโมของบ้านตาอุดเพิ่นนี่ว่าสิเป็นจังได สิแซ่บบ่นะครับ อ้าว แม่ค้าครับ ผมสิขอซิมเบิ่งนะครับเด้อ จักหน่วยหนึ่งเป็นจังได ว่ามันสิแซ่บบ่ครับ เอามาเลยเลยครับแม่ค้าครับ เอาเลือกหน่วยใหญ่ๆ เลยนะครับ เรื่องนี้ละ ผมสิเลือกเองดอกว่ามันสุกบ่ เอามา อันหน่วยนี่สุกบ่ครับแม่ค้า สุกบ่หน่วยนี่
สุกจ้า
นี่ละ เอาหน่วยบักใหญ่นี่แหละครับ คุณผู้ชมครับ ว่ามันสีแดงบ่ เอาลองเบิ่งเลยครับแม่ค้า ผ่าเลยครับ ผ่าเลย เฮาสิลองกินเบิ่งนะครับ ผ่าแล้วก็เฮ็ดเป็นซีกน้อยๆ ก็ได้เด้อแม่ค้าเด้อ เฮ็ดคือบ้านเฮากินน่ะนะครับ นี่แหละแม่ค้าเพิ่นสิผ่าให้เบิ่งนะครับ พี่น้องเนี่ย เบิ่งเพิ่นผ่า มันสีแดงใจวายเลยนะครับ พี่น้องครับ โอ้ โอ้โห ซ้ำนี่ก็นี่ละ เนื้อมันก็โอเคแล้วนะครับ คุณผู้ชม อ่ะ เฮ็ดเป็นซีกแบบว่ากัดกินได้เลยนะ ให้ผมเนี่ยเด้อ โอ้ อ่ะ โอ้ย ตัวนี้แดงเลยตัวนี้ เอาตัวนี้ก็ได้ เอา อ่ะ เอาละพี่น้อง นี่แหละคุณผู้ชม โอ้ย เบิ่งบักแตงโมครับพี่น้องครับ ดงบักแตงโม เอาละ ผมสิลองซิมให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่ามันจะเป็นจังไดนะครับ คุณผู้ชมครับ โอ้ หวานครับพี่น้องครับ โอ้ หวานดีครับ โอ้ หวานสุดยอดครับ อื้อหือ มาพี้แม่ค้า มาพี้ มายืนอยู่ข้างๆ ข่อยเนี่ย อย่าสิไปลี้ย่านหยังวะนี่ เอาสิถาม อ้าว สวัสดีครับ
เจ้า
แม่ค้าชื่อว่าจังไหนครับแม่ค้า
ไอ้แม่กวางจ้า
แม่กวางบ่ครับ แผงบักแตงนี่ชื่อว่าแผงแตง
แม่กวางแตงโมค่ะ
แม่กวางแตงโมบ่
ค่ะ
ราคาส่งนี่ขายจังได๋ก็เว้าให้คุณผู้ชมฟังเบิ่ง
ปัจจุบันนี่ 7 บาทค่ะ
โอ้ โลบ่ครับ
ค่ะ
ขายเป็นโล โลละ 7 บาท
ค่ะ
<coughs> หมายความว่าพ่อค้าแม่ค้ามารับไปขายต่อนี่เนาะ เขาก็
ค่ะ
ขายเป็นกิโล จักกิโลครับ จังสิได้โลละ 7 บาท
100 โลขึ้นค่ะ
100 กิโลขึ้นไปเนาะ 100 โลขึ้นไปนี่โลละ 7 บาท เอาไปขายต่อได้สบายเลย แม่ค้าปลูกเองบ่ครับบักแตงโม
บ่ค่ะ รับซื้อเขามาคือกัน
โอ้ รับซื้อจากชาวสวนมา
ค่ะ
มากระจายสินค้าบริเวณนี้เขาเอิ้นหม่องอีหยังก่อครับ หม่องนี้นี่ตลาด
แตงโมตาอุดค่ะ
ตลาดแตงโมตาอุด มันตั้งอยู่บ้านตาอุดบ่ครับ
ค่ะ
บ้านตาอุด อำเภอขุขันธ์
ค่ะ
จังหวัดศรีสะเกษ อยู่ริมถนนสาย 24 เลยเนาะ หาง่ายเนาะ
จ้า
เอาบอกเบอร์โทรคุณผู้ชมเนี่ยฮะ เพิ่นอยากโทรมาหาสั่งแตงโมไปขาย เอาเบอร์หยังครับ
089
089
624
624
9052
9052 นั่นแหละครับพี่น้องครับ ก็คือเบอร์โทรที่สั่งบักแตงโมนะครับ เอาสุดท้ายนี่นะครับคุณผู้ชมอยากบอกว่าหวานแล้วก็อร่อยนะครับ แตงโมของเนี่ยแม่แตงหยังก่อนครับ
แม่กวางแตงโม
แม่กวางแตงโมนะครับ ชื่อว่าแม่กวางแตงโม ก็ผู้ใดอยากมากินอยากมาลองซิมอยู่นี่ก็มาได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ